โอเคครับเดี๋ยววันนี้ก็จะมาหาตกปลาช่อนหน้าดินเหมือนเดิมนะพื้นที่มันจำกัดแบบนี้ผมไม่แน่ใจว่าจะตกได้หรือเปล่านะครับเนี่ยเนี่ยมันแคบมากเลยนะหมายเนี่ยผมเคยมาตกทีนึงแล้วนะครับตอนนั้นมันไม่ได้เป็นสภาพนี้นะนี่มันเหลือแหว่งเดียวแค่นี้นะครับนี่ใต้ต้นก้ามปูนะแต่ว่าลมโคตรแรงเลยนะเช้ามานี่ลมหนาวโชยมาเลยนะครับเนี่ยเดี๋ยวผมก็จะสาดเลือดไว้ก่อนเลยนะครับไปจังหวะนี้แหละลมนิ่งๆหน่อย
ไปแล้ว อื้อหือ
ฮึบ เออเหอ เหยื่อผมก็ใช้เป็นตับหมูเหมือนเดิมนะครับจะเกี่ยวเข้าไปนะผมก็จะตกเป็นแบบทุ่นลอยก่อนนะครับเพราะว่าพื้นที่มันค่อนข้างที่จะจำกัดนะครับถ้าเราตกแบบหน้าดินปกติมันกินก็จริงอ่ะแต่โอกาสที่เราจะได้ตัวมันค่อนข้างที่จะยากนะครับก็เลยจะขอลองเป็นวิธีนี้ก่อนนะเป็นทุ่นลอยแบบว่าอิสระนะครับอ่าทุ่นก็คือเวลาปลาลากก็คือจะวิ่งได้ผมก็จะใส่ stopper แค่ด้านล่างอย่างเดียวนะครับด้านบนก็ปล่อยอิสระแบบนี้เลยนะทุ่นมันจะไม่มีทางจมนะครับจะเอาไว้สังเกตแค่ทิศทางสถานการณ์มันบีบบังคับครับก็ต้องลองแบบนี้ก่อนแล้วกันนะครับนี่ประมาณนี้เลยนะก็จะขอลองแบบนี้ก่อนนะครับถ้ามันไม่ดียังไงเดี๋ยวค่อยปรับเปลี่ยนใหม่นะครับอ่าโอเคนะครับเอาตามนี้เลยตามนี้ก่อน ลมโคตรแรงเลยอันนี้ความลึกก็กะกะเอานะครับผมก็เอาให้ลึกไว้ก่อนนะครับประมาณเมตรกว่านะครับแล้วก็ทอยไปนะ เปิดหน้าลอกไว้ด้วยนะครับลมมันแรงนะครับดูไม่ค่อยออกนะถ้ามีอาการเนี่ยเราก็อาจจะเห็นได้นะครับทุ่นมันจะกระตุกกระตุกนั่นแหละแต่มันไม่มีทางจมนะครับ มันจะแบบไถๆไปนะประมาณนั้นนะครับเนี่ยเนี่ยสายเนี่ยเนี่ยเนี่ยไปแล้วครับไปแล้วครับ โอ้ยเหี้ยปลาเลยวะ โอ้เบลเลอร์เลย หลุดนะมึง หือ นี่ <laughs> เนี่ย ยาวยาวกว่าศอกอะน่าจะโลนึงตัวเนี้ยโอ้คิดว่าจะไม่ได้ผลนะเพราะลมมันแรงนะครับเราดูไม่ออกอีกอย่างก็คือเราเปิดหน้าลอกไว้นะครับอ่าแล้วก็จะสังเกตว่าสายมันเดินด้วยนะอ่าประมาณนั้นนะครับแล้วก็ทุ่นมันก็เดินนะครับ นี่แล้วก็สวนมาเลยเพราะว่าถ้าเรามัวจะไปปล่อยให้มันเข้าไปในตลิ่งอ่ะไม่ได้นะครับอดนะ โหตัวนี้แรงโคตรดีเลย นี่ครับ <laughs> โอ้โห ตัวโคตรสวยเลยนะโหลงคอไปเลยคิดว่ามันจะกินละเมียดนะนี่ใส่ลงไปในคอเลยนะครับเนี่ยหายไปในคอเลยแต่ผมจะตัดดีกว่าไม่ปลดนะตัวนี้ปลดไม่ได้แล้ว ลงลึกเลยล่ะก็คือไม่ได้ปล่อยให้ลากนานมันยังลงคออีกนะ แน่นอนจริงๆเลยมึง ตัด แชะ นั่นเดินแล้วนี่เดินแล้วนี่ไปแล้ว สาดเลือดไปอีกหน่อย หืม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  ไหนวะ โอ้ โหพันกันอีลุงตุงนางเลยนะครับเนี่ยผมว่าสามคันไม่ไม่ไม่น่าจะ work กันนะกลืนอีกแล้วเนี่ย มิดคอเลยนะครับ แต่ตัวเล็กนะไม่ใหญ่เท่าไหร่นะครับดูทรงแล้วไม่ ไม่น่ารอดโหลงคอสนิทตัด ลมหนาวมันก็แบบพัดตลอดทำปลาเค็มได้นะครับอ่าเพราะว่าปล่อยไปไม่น่าจะรอดเนี่ย เดี๋ยวดูก่อนโอ้โหเละเลย โอเคครับสองคันก็ดีเหมือนกันนะอ่าเพราะว่าเวลาปลากินทีนึงก็รวบกันมาทีก็ไม่ไหวเหมือนกันนะครับ โอ้ยคันนี้หักไม่น่าเลยนะเนี่ย ไปทำอีท่าไหนวะผมนึกไม่ออกนะ เฮ้ยวิ่งปูดวิ่งปูด ไปไหนแล้ว นี่ โอ้ อ๋อ เกินปะวะ โอ้โหตัวนี้ตัวสวยหน่อย โอ้โหท้องปะวะเนี่ยตัวไม่ใหญ่เท่าไหร่นะครับตัวนี้ประมาณสัก สองสามขีดนะมั้งเกี่ยวทะลุข้างตาเลยเนี่ย เนี่ยครับ มันท้องหรือเปล่านะท้องมันป่องดีไม่เกินนะครับโอ้โหถ้าเกินนี่ปล่อยไม่ได้นะ อยู่เฉยๆสิอ่า ก่อนแป๊บนึงใจเย็นเนี่ยมันท้องนะครับเดี๋ยวครีมก่อนโอ้โชคดีนะที่ไม่เกินโอ้ยตาตา เก็บตาก่อนเนี่ยมันจะทะลุตามัน เออ เนี่ยมันท้องนะครับ ท้องป่องเลย เดี๋ยวปล่อยก่อน เนี่ยตัวใหญ่เนี่ยนะครับเดี๋ยวผมจะควักไส้มันก่อนนะแล้วก็จะใส่ลังน้ำแข็งไว้นะครับเพราะว่าเดี๋ยวมันไม่สดนะครับเดี๋ยวปากแข็ง <laughs> ตายแล้วนะครับนี่ดูดูขวด หนึ่งจุดห้า ลิตรเด ดูความใหญ่ของมันนะครับโหถ้าอ้วนกว่านี้หน่อยนะแจ๋วเลยนะครับเนี่ย โอ้ย โอ้โห ตัวเบ็ด เห็นไหมเนี่ย ตัวเบ็ด อยู่ในท้องเลยเห็นไหมครับ <laughs> มันกลืนลึกอ่ะก็ต้องตัวมันใหญ่อ่ะ มันสวาปาม ค่อนข้างที่จะเร็วนะครับ ลงพุงไปเลย เดี๋ยวใช้ไส้มันนี่แหละไปตกต่อ ตกได้นะครับ ใช้ได้เหมือนกัน แหม ไส้สวยซะด้วย แจ๋ว มีอาการนั้นน่ะ นั่นๆไปแล้วไปแล้ว ตับหมูยังคาปากอยู่เลยครับ <laughs> หมูเกี่ยวมุมปากนะครับ ไม่ได้กลืนนะ แต่ตัวมันเล็กอ่ะ ผมคิดว่าน่าจะปล่อยไปดีกว่านะครับ มันไม่กลืนเบ็ดนะครับตัวนี้ รอดไปมึง วันนี้ก็ได้ทั้งหมดไปสี่แต้มนะครับปล่อยไปสองตัวนะแล้วก็เนี่ยครับ
ปลาช่อน อ่าให้ยายด้วยยายกินเลย ผมกินเบื่อแล้ว
ได้ตัวหนึ่งตัวใหญ่นี่นะ
ได้สองตัว
นี่แล้วก็
ครับผม
เหลืออีกตัวหนึ่งนะครับ ตัวเล็กอันนี้มันกลืนเบ็ดนะครับ ปล่อยไม่ได้นี่อย่างมันก็จะตายแล้วนะครับ ผมก็ตกปลาสไตล์ลูกทุ่งบ้านๆนะครับ ไม่มีอะไรมากนะ ก็ตัวผมเองก็รู้สึกเป็นเกียรตินะครับที่มีน้าๆมาคอยติดตามผมนะครับ ซึ่งตัวผมเองก็ไม่เคยที่จะแบบ ไปขอน้าๆให้แบบมาติดตามกดไลค์กดแชร์อะไรประมาณนี้นะครับ นั่นก็เป็นน้ำใจของน้าๆเขานะอ่าผมก็ขอขอบคุณมากๆเลยนะครับโอเคครับ วันนี้ก็ไม่มีอะไรมากนะครับสำหรับวันนี้ก็สวัสดีครับผม ไปละ